เลนส์แบบไหนเหมาะสำหรับใส่ขับรถในช่วงหน้าฝนหรือตอนกลางคืนครับ
อยู่ทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันนะครับ ตัวแรกคือเลนส์ multicoat 2คือเลนส์ Drivewear ตัวเลนส์ multicoat เวลาใช้งานควบคู่กันกับการใส่ค่าสายตาเข้าไป สามารถแก้ไขการมองเห็นช่วงกลางคืนได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนขับช่วงฝนตกด้วย แต่ถ้าเกิดว่าตัวเลนส์ multicoat บวกค่าสายตาแล้วยังไม่สามารถที่จะแก้ไขการขับขี่ช่วงกลางคืนได้ ก็จะเป็นหน้าที่ของตัวเลนส์ Drivewear ที่จะมาแก้ไขปัญหาในส่วนของตรงนี้ให้ดียิ่งขึ้นครับ ตัวอย่างตัวเลนส์ Drivewear ว่าลักษณะการมองเห็นเป็นยังไงผ่านโปรแกรมที่ดูอยู่ตอนนี้ ตัวเลนส์จะสามารถช่วยลดแสงได้ 2 รูปแบบหลักๆนะครับ อย่างแรกก็คือช่วยลดแสงที่เป็นลักษณะของดาวกระจาย อย่างที่ 2 ลดแสงฟุ้งนะครับ คล้ายๆ วงกลมหรือวงโดนัท ลักษณะของ 2 แสงตัวนี้ก็จะสามารถแก้ไขได้ด้วยเลนส์ Drivewear ครับ โอคูระยังคงแนะนำว่าควรที่จะเข้ามารับการตรวจค่าสายตาก่อนเสมอ หากท่านมีค่าสายตา ก็แก้ไขด้วยเลนส์ multicoat บวกค่าสายตา ก็ถือว่าแก้ปัญหาได้ดีขึ้นแล้ว แต่ถ้าเคสไหนยังไม่ได้ดีขึ้นในระดับที่พึงพอใจ สามารถใช้เลนส์ Drivewear เสริมเข้าไปได้นะครับ เข้ามาตรวจระบบการมองเห็นอย่างครบวงจรได้ที่โอคูระทำนัดหมายที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ